สวัสดีค่ะทุกคน นี่ คุณแม่มาหาหน่อไม้ หน่อไม้มันเป็นปวกหรือมันเป็นขี้ดินนะ เป็นปวก ได้แล้วหนึ่งหน่อนะคะ ทุกคน เป็นขี้ดิน ได้แล้วหนึ่งหน่อพี่น้อง หาอีก ออกมาหน้ากับคุณแม่กอดอะไรแม่ ออกมาหน้ามาเบิ้งหน้ามาเบิ้ง อย่างที่สามไว้ ว่าอันมันสิเป็นจังใด หาหน่อไม้ก็หาอยู่ก่อหน้าเจ้าของเด้อพี่น้อง จะหาอยู่ตามขอบขอบสระ นาตัวเองนะคะทุกคน มีบ่ แม่นบ่คนเอาไปแล้วบ่ เออ ใส่นอเนาะ บ่มี ก่อนนี่เด้ นี่ได้แม่แม่ แม่สองสองนอเลี้ยงกันอยู่พี่ สองสามนอ นี่ทุกคนเห็นบ่ นี่นี่ นี่ มองเห็นไหมทุกคน เห็นบ่หน่อไม้อันนี้หน่อไม้อีหยังก็นอเขาเอิ้น นี่ เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆ
ปวดเอว
นี่ดิ นี่ดิ สองนอนี่เนี่ย แม่นี่สองนอนี่ นี่ ปวดเอวแล้ว มันนั่ง
พ่อเขาเจ้ามาหักเอาหรอกคน
อืม ไม่ข้าเจ้ามาเอาแล้ว
พ่อเขาเจ้ามาหักเอาหรอ
เออ โอ้ยขั้น แม่นบ่ แม่นอยู่บ่
อืม
โอ้ได้อยู่หนอหนึ่ง นี่แต่เป็นขี้ตม
เขาเจ้ามาหัก
เออมันเป็นขี้ตม แต่ว่าอันนี้มันบ่ใหญ่ได้นี่น้อยๆนึง ใส่ โอ้
ข้างใน โอ้มันหลายนออยู่
หลายนออยู่บ่ โอ้คุณแม่ โอ้ผุนผุนเออเห็นอยู่ผุนข่อยก็เห็น ติดหวยผุน เด้เออ ได้แล้ว หน่อไม้ เออเด้ ได้แล้วท่านผู้ชม หน่อไม้ หาหน่อไม้พี่น้องพุ่นนะ โอ้ยหลายหน่ออยู่ตัวนี้แม่ ปาดพุ่นนะ โอ้ยหลายหน่ออยู่หลายหน่ออยู่ จีหาหน่อไม้ไม่เป็นนะคะทุกคน แม่ ให้แม่เป็นคนหา พุ่นโอ้ได้อีกแล้วพุ่น โอ้ยพุ่นน่ะ แม่ฮักเอาฮักเอา พุ่นน่ะ ได้ตั้งหลายหน่อ แม่ละฮักเอาฮักเอา เดี๋ยวไปขยับรถมาทางนี้ก่อนนะคะทุกคน เออเอาแล้ว ได้ได้ปะ มีอยู่ตัวนี้มีพ่อให้เขาได้เก็บอยู่ตัวนี้ โอ้ฝุ่นนะโอ้ เอาได้ปะ
อืม
โอ้อันนี้แหนงมัน
หาอีกก็มีสิมี
หื
หาอีกก็มันสิมีอีกอยู่ไส
มีอยู่ ก่อพุ่นเจ้าหาดีคือจังก่อนี่บ่ล่ะ
บ่
หันแล้วพอได้ลงไปข้างล่าง
บ่ได้ลงไปข้างล่างก่อน
<laughs> เอาเนียงมัน
อืม
ระวังเด้อแม่ตกเด้อ
ตกเลยจองงาไผ่อยู่
จองงาไผ่ก็ตกเด้อ นั่งจีสูแม่บ่ได้ แม่เพิ่นหาไปเก่งไปง่ายกว่า นั่งจีนักดาก เด้แม่อันซุ่มเทิงๆเฮาเอาบ่เอาแหนงมันบ่
มีบ่แหนง
แหนงมันใหญ่อยู่ได้แม่พี่น่ะ
เป็นแหนงได้ไปหา
พี่เด้แม่พี่ มือข่อยไปบ่ฮอดเด้ เด้เด้เด้เทิงๆหั่น เห็นไหมเห็นบ่ เออ แหนงใหญ่อยู่เด้เออนั่นล่ะ เออ ฮักเหรอ มีอีกบ่ หาแหนงมัน นั่งจีนักดากเดแหนงอันนึงแม่ นี่โอ้ยเอาได้บ่นอกไฟนี่ นั่นละ ในนี่อยู่ฟังนั่นน้ำนึง น่ะเห็นบ่เออ หันอันนึงแม่หันหัน เออ เอาแหนงมัน แหนงมันก็ไปต้มกินกับตำบักหุ่งแซ่บ โอ้เหลี่ยมตา เหลี่ยมตาเหลี่ยมตา เอาตะกร้ากัน หาทางนี้อีก หาท่านในทัวอยู่ มีอีกบ่ ข้างล่างมีบ่แม่ บ่มีแหนง
ทางนี้ลงมาหาไป
บัว
มันได้ลงมา
เฮ้เจ้าหาแต่ทางคุณ ระวังด้วยแม่ มีบ่ คือเสียงบ่มี ทางพุ่นเด้ ตา มีแหนงบ่อันนี้ มาหาหน่อไม้พี่น้อง หาหน่อไม้ไปแกง ไปต้ม หาเห็ดแล้วก็หาหน่อไม้บัดนี้ หาเห็ดแล้วก็หาหน่อไม้ ระวังเด้อแม่ เอ้าเอ้า โอ้ย กางเกงขาดเป่าซะ <laughs> หาหน่อไม้คุณมุดเข้าไป เบิ่งมาหากอของเจ้าของบ้านนี่ กออันนี้อีกเจ้าของของเจ้าของฮะ
นอหนึ่ง สองนอ
สองนอบ่
สามนอ สามนอ
บ่ให้มันใหญ่บ่
บ่ มันไงดอกมันหลาย
โอ้ผู้เดเออใหญ่ใหญ่อยู่
มันหลายลำ
เออเด อืมเด เดพี่น้องเห็นบ่ หนึ่งน้ำแม่หันสอง เด เออเอาได้บ่น้าแม่
น้อย
หักบัดนี้ เด โอ้ใหญ่อยู่แต่นี่ ผู้วนโอ้ ใหญ่อยู่พี่น้อง อีกอันนึง เนี่ยเห็นบ่เนาะ
ต้องลงไปสับไก่
ฮะ ต้องซับใต้ๆบ่
มันข้ออัน ข้อล่ำหน่อยๆ
ข้านอนแหนงหน่อย ได้บ่ ได้บ่แม่ เอามืองัดไปทางพุ่นไหม
มันบ่คือเสียม
บ่
มีดงัด
มันบ่คือเสียม เอามือดันไป เออ ได้แล้ว
มันบ่คือเสียม
เออ
เสียมจับ
ได้ละ
โลด
เดี๋ยว มีสองงอแล้ว เดี๋ยวเด้อ เฮ็ดซูมแล้วก็เฮ็ดนั่นเด้ปะนี่ ซูมคักโพด พุ่นนอหนึ่ง นี่นี่นอหนึ่งนี่ หักไปทางพุ่นแม่เออ เด้ เด้สามนอ ได้สามนอ ของเจ้าของเด้อพี่น้องบ่ได้ลักเด้ออันนี้ มาหาเอาอยู่ของเจ้าของ คันลักนี่ก็คือส้มพี่น้องอีกส้มหนึ่งพี่เจ้าก็สิมาเอาอันนั้นจังเด้อน่ะเด้นอหนึ่ง
นอนมัน ให้มันสูงจักหน่อย
เออให้มันสูงเกินอีกสองมือมาเอาบ่
อืม
เด้
อืม กำลังพ่น
เด้ กำลังพ่นบ่
อืม
นี่นอหนึ่งเด้
สองหน่อเรียงกันกำลังพ่น
เออสองนอกำลังพ่น ขันพ่นมากก้นเห็นเอาเด้นี่เห็นบ่ทุกคนนี่ เห็นบ่ เด้ กับ กับกอนี่
อืมใส่สี
กำลังพ่น แต่ว่าบ่เห็นเห็นแต่ขี้ดิน แต่ว่าตัวนี้เห็นอยู่ ออกมาหน้ากระมานอยู่เด้อพี่น้องจ้า มาหาหน่อไม้กับคุณแม่ นี่หน้าเจ้าของสวนยาง สวนยางเจ้าของอยู่หน้าเจ้าของ ตอนนี้จะขึ้นไป จะขึ้นไปหัวหน้าพี่น้อง สิขึ้นไปหัวหน้า ไปเบิ้ง ไปเบิ้งยางหน่อย
กล่องบ่ลงบ่
มักต้องล้นอยู่เก็บได้สามสี่หน่วย แต่ว่าหักกัน เบิ้งต้นบักต้อง
คุณอาไปอันนั้นก็หลายเก็บเก็บเอาเมียอยู่บัดเมีย
เอาไปแกงใส่อันนั่นไหมแม่ เอาไปเอาไปอ้อมไหม เขาเอิ้นอีหยังก็
อ้อมใส่หยังก็ได้อ้อมใส่
อ้อม
เนื้อใส่
อ้อมบ่อีหยังก็ล่ะเขาเอิ้นเอิ้นอันนึง
อ้อมใส่เนื้อใส่
อ้อมเอออ้อมใส่บักหอยแนวข่อยมากผักอีเลิศนะ
หอย อ้อมใส่เนื้อใส่หอย
มากมากพุ่นผักอีเลิศนี่ แต่มันเกิดมันมาตั้งใส่เหรอ
เอาว่าใส่แม่กับแม่นี่ละมาปลูก
บ่โอ้เอามาปลูก
หลายปีแล้วมันก็มาแพร่ได้สองสามปีสี่ปี
เออมันคือมาแพร่คักแท้
เอามาปลูกตั้งแต่ข้าวเถียงหน้าอยู่นี่
เออ
เอามาปลูกไว้
เบิ่งเถียงหน้าพี่น้องเอ้ยเถียงหน้าเก้าเก่า สิมั่งเถียงออกเก็บอันไม้ไว้อยู่นี่ มันต้องคอยสิบ่หก
หามาปลูกเบิดมัน
พุ่นไปปลูกอยู่
ขา ไปปลูกพร้อมกันแล้วก็ไป
คันปลูกสิไปปลูกอยู่เถียงเทิงพุ่นบัดนี้
ถ้าขาปลูกพร้อมกันแล้วก็พออีเลิศ
บ่
เอามาปลูกพร้อมกันเนี่ยมันแพร่เนี่ย
ใส่บ่ บ่เอาใบตองห่อบ่
ถ้ามันเป็นเป็น
หันเดแม่บักตองหันเดมันเหี่ยมันหล่น
เป็นแข็งหันไปนี่
เออ ข่อยเก็บได้สามหน่วยข่อยท่านได้ย่างเข้าไปข้างในอยู่ เก็บน้ำใหม่แล้วก็ <laughs> ซอยมาใส่อัน หาบักต้องออกมาหน้าเด้อพี่น้องที่จริงก็บ่ได้ว่ามาหาหน่อไม้ก็ก็ก็สิมาหาหน่อไม้หั่นล่ะก็ซอยมาเบิ่งหน้าเจ้าของนำจ้าพี่น้องจ้า นี่บรรยากาศสวนยางเจ้าของ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ธุรกิจส่วนตัว ตอนนี้ ตอนนี้อยากอยู่ โลละสี่สิบบาท ขายขี้ยางเนาะพี่น้องเนาะขี้ยางอยู่โลไอราคาโลละ สี่สิบบาท ก็เป็นราคาอยู่เด้อ คันนา คันนาห้อนเออนาแรงนาห้อนบ่ซ้ำมือ ใบมันก็ร่วงเบิดพี่น้อง นั้นก็สิโป่งไหม นี่แหละออกมาหน้าเจ้าของพี่น้อง ออกมาให้มาหน้า คุณแม่ปะขึ้นไปเทิงๆกันบาทนี่ โอ้พี่น้องพี่น้อง คอยเห็นอันนี้ คอยเห็นอันนี้ฟาดแม่แม่ แม่ แม่แม่ ว้ายเจ้าเก็บบ่นี่ จะเอาบ่นี่ อุ้ยเฮ็ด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 พุ่นน่ะขาใหญ่ๆพี่น้อง ปาด โอ้ขอออกมาหน้าพี่น้องบรรยากาศดีดี ปะ ไปเถียงไปเถียงเทิงน้ำกันพี่น้อง เถียงเทิงหน้าเทิง <laughs> สตาร์ทรถไว้ เบื้องหน้ารถข่อยก็มีบักต้อง บักต้องอยู่ต้นเถียงเจ้าของ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาสวนยางนะคะทุกคนบรรยากาศ ท้องฟ้าก็รู้สึกว่าดี มือมือนี้มีลมอยู่เด้อพี่น้องจ้ามือนี้มีลมอยู่ปะเฮาขึ้นไปเถียงเทิงกันจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิขับรถมือเดียวบ่ได้มันสิผ่านจุดนี้บ่ได้เนาะเดี๋ยวขอปิดก่อน คุณแม่ มา เพิ่นจัดแจง จัดแจงหน่อไม้เพิ่น เพิ่นได้หน่อไม้มา เออ เฮาได้แกงอยู่เว้ยแม่หน่อไม้ ได้แกงอยู่ เห็นว่าก็เลยออกมาหน้าก็ได้ หน่อไม้ได้เห็ดอยู่ ได้บักต้องพร้อม <laughs> รถไผน่ะ
หาเก็บเห็ด
รถเขาเจ้ามาหาเก็บเห็ด เห็นนะเห็ดก็ไหว้แล้วล่ะ ให้พ่อใหญ่หน่อยมาไถ ล่องยางให้ พี่เพิ่นไถหอดเบิดพี่ต้นนี่พี่ เออไถมาเบิดหอดพี่เลาะเทิงเถียงพร้อม เปลี่ยนเลยบาดนี้ บรรยากาศ เปลี่ยนละ ซุ่มกับบ่ซุ่มนี่คันบ่ซุ่มนี่บรรยากาศดีกว่าเนาะแม่เนาะ บรรยากาศดีมาก อันนี้ก็ให้หน้า เพิ่นสิมาหว่านเอาได้นี่เนาะ สิหว่านหรือสิมาดำ บ่ฮู้นำเพิ่น แต่ว่าเพิ่นมาไถไว้เรียบร้อยแล้ว หน้าไก่ข้าเจ้าเฮ็ดให้คนเฮ็ดเด้พี่น้องเจ้าของบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดไปกะ บ่มีรถไถ คันจ้างกะแพง บ่คุ้มซ้ำว่าบ่ได้เฮ็ดข้าว ให้ข้าเจ้ามีรถไถเฮ็ดซะ หันมาทางนี้ แม่เพิ่นก็เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กกับ หน่อไม้เอาหน่อไม้ใส่ตะกร้าแล้ว <laughs> เอาหน่อไม้ใส่ตะกร้าแล้วแล้ว พุ่นโอ้ได้สอบหนึ่งพุ่นนะ บ่แม่นหยังได้หน่อไม้ <laughs> ได้หน่อไม้สอบหนึ่งละ แม่นเบิดต้นนี้พี่น้องต้นบักเมานี่พี่ อืม อ๋อ เลี้ยงอ้อมสาพุ่นเลยตัวนี้ พ่อเพิ่นเอามาปลูกไว้ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานสิได้กินบ่ล่ะพ่อเอ้ย ฮะ เจ้าของเขาสิบ่มากินก่อนบ่ ต้นหมักเมา อันนี้ต้นหยังคะนี่ แม่ต้นหยังนี่ใบคือจังใบนี่ ต้นนั้น อันนี้ไหมเขาเอิ้นต้นใบอหยังนี่ต้นหยังนี่ นี่ใบมันเป็นจังซี่ พุ่นพ่อปลูกไว้เลี้ยงอยู่ข้างนอกสาพุ่นออกมาให้มาหน้า ได้บ่ล่ะแม่ แม่ ฮะ บ่ได้บ่ มันแห้งเบิดเหรอมันหายเบิดเหรอ บ่ได้ดอก พุ่นโอ้พุ่นปลูกอ้อมสาเลยตอนนี้ พ่อพุ่นปลูกอ้อมสาเลย อันนี้ต้นอีหยังนี่ คล้ายๆต้นคูน เอาทางลง เอาคือมีทางลงทางนี้ เอา คือมีทางลงทางนี้เนาะบาทนี่อันนี้ก็ต้นหมกเมา นี่ทางลงทางขึ้น วาดแปลนเบิดแม่ แปลนรับทราบเบิด แปลนแปลนแปลนเออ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  นะ เออ เขาเจ้ามาหา เฮ็ดแปลนเบิดบาทนี่ <laughs> แปลนเบิดเลย ก็สิ เป็นแต่ยางมอนเนาะ พี่เขาเจ้ามาหาเคียเอาน้ำมูนี่ <laughs> ว่าแม่นเขาเจ้ามาหาเคียน เฮ็ดอันนั้นบ่ เฮ็ดดินบ่อยู่นี่ สงสัยเขาเจ้ามาหาเคียเฮ็ดดินได้นี่ อันอยู่เดียนหน้านั่งจีพี่น้องนี่ อยู่เดียนนั่งจี อันนี้ก็เป็นของเข้าเจ้า โอ้เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดตุปุอีกบน เฮ็ดตุปุคือเฮ็ดหยังนี่ ฮะ โอ้ย ข่อยระลึกว่าเฮ็ดตุปุ โอ้ข่อยยังได้อยู่นั่น ได้อยู่ดอกหนึงอยู่ ว้าย ได้อยู่ดอกหนึงอยู่หาไปหามาบ่ได้หาได้นี่ ข่อยก็ว่าอีหยัง โอ้ได้กินแล้วเห็ดดอกหนึ่ง